แล้วครับท่านผู้ชมครับมาดูกันตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเมื่อมีสาวคนหนึ่งนะครับเดินทางเข้าขอความช่วยเหลือกับมูลนิธิปวีณานะครับแต่ว่าแม่สามีเนี่ยต้องบอกว่าอาละวาดไม่เว้นเลยแม้กระทั่งโรงพักเองนะครับกับเหตุการณ์นี้ครับสาวร้องนะครับมูลนิธิปวีณานะครับขอความช่วยเหลือหลังจากที่ถูกสามีนะครับทหารยศสิบตรีทำร้ายร่างกายนับครั้งไม่ถ้วนนะครับและก็อยากจะหย่าขาดมิหนำซ้ำนะครับยังทำอนาจารกับลูกติดนะครับ2คนด้วยเกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยนั่นเองนะครับโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับทางด้านเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ได้นำพานะครับนางสาวเอนามสมมุตินะครับอายุ 30 ปีซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเข้าพบกับพนักงานสอบสวนของสน.บางเขนนะครับเพื่อทำการแจ้งความดำเนินคดีกับ10 ตรีอาทิตย์นะครับหรืออ้นอายุ 33 ปีสามีในข้อหาทำร้ายร่างกายโดยนะครับในบรรยากาศนี่ขณะที่นางสาวเอเนี่ยได้เข้าทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางด้าน10 ตรีอาทิตย์เนี่ยหรือสามีนะครับก็ได้ตามมาลาวีด้วยเพื่อให้นางสาวเอเนี่ยกลับบ้านนะครับและก็ไม่ให้แจ้งความทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้รายงานกับนางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีได้รับทราบก่อนที่นางปวีณาเนี่ยจะมีการประสานไปที่ผู้กำกับของสน.บางเขนนะครับเพื่อขอให้ดำเนินการแยกผู้เสียหายและก็ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยให้อยู่กันคนละห้องนะครับและก็มีเพื่อที่จะได้รับการแจ้งความนะครับทำให้นายทหารคนดังกล่าวเนี่ยนะครับต้องบอกแม่อารมณ์ก็หงุดหงิดนะครับเลยต้องเดินทางกลับนะครับนางเอเล่าอย่างนี้ครับว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตนได้นั่งซ้อนจักรยานยนต์ของสามีเนี่ยออกมาที่บริเวณถนนรามอินทราขณะที่สามีเนี่ยนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าขณะนั้นก็เอาศอกเนี่ยนะครับกระแทกเข้ามาที่บริเวณใบหน้าของตนจนตนเองเนี่ยรู้สึกเจ็บนะครับจึงได้ใช้มือเนี่ยฝ่ามือเนี่ยตบลงไปที่บริเวณท้ายทอยของสามีก่อนที่สามีจะหันนะครับง้างมือแล้วก็ตบคืนทำให้เหตุการณ์นี้รถได้เกิดการเสียหลักแล้วก็ล้มลงนะครับจนตนเองเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับที่บริเวณแขนแล้วก็ได้เดินทางไปทำการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่สามีของตนเองนั้นก็ยังไม่เลิกลาตามมาลาวีนะครับจึงได้ประสานกับทางด้านมูลนิธิปวีณาและก็ขอความช่วยเหลือเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดที่คบกันมาเนี่ยราวๆสัก2 ปีนะครับก็ถูกทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดและยังนะนี่ต้องยินยอมนะครับในการที่จะไปจดทะเบียนสมรสด้วยพอมาเมื่อเดือนมีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ตนเองนะครับหลังนั้นก็แม่ต้องบอกว่าหลังจากจดทะเบียนแล้วสามีตนเองก็ยังไม่เว้นวายวอดในการที่จะหาเรื่องทะเลาะนะครับมาครั้งหลังๆเนี่ยสามีเริ่มใช้อาวุธมีดนะครับทำการข่มขู่และก็ทำร้ายร่างกายทำให้ตนเองเนี่ยรู้สึกหวาดและก็กลัวอยากจะเลิกลานะครับโดยตนเองเนี่ยมีลูกติดนะครับ2คนเป็นหญิงนะครับเป็นสุภาพสตรีอายุก็9ปี1คนนะครับแล้วก็12ปีก็ถูกสามีคนนี้ใช้มือนะครับลูบไปบริเวณขานะครับทำอนาจารโดยครั้งนี้ก็ได้ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้วนะครับทางด้านนางปวีณาครับก็ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้เสียหายเนี่ยตนเองเนี่ยก็ได้ประสานไปที่บ้านฉุกเฉินของพม.เนี่ยเพื่อให้มารับตัวแล้วก็ช่วยไปดูแลก่อนเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีการประสานนะครับไปยังผู้บังคับบัญชาของนายทหารรายดังกล่าวด้วยเพื่อนะครับทำการต้องบอกว่า ทำการตรวจสอบพฤติกรรมในการทำร้ายร่างกายภรรยานะครับในส่วนของลูกที่ติดมาด้วยนะครับก็ถูกผู้เสียหายเนี่ยนะทั้งสองคนเนี่ยถูกผู้เสียหายเนี่ยทำอนาจารด้วยอันนี้ก็ต้องวางไว้อีกหลายข้อหาเหมือนกันนะครับ ทางด้านร้อยเวรครับก็ได้กล่าวอย่างนี้ครับว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งความเรียบร้อยแล้วก็ส่งตัวผู้เสียหายเนี่ยไปตรวจร่างกายพบว่านะครับได้รับ เรียกว่ามีบาดแผลสาหัสเพียงใดนะครับก่อนที่จะออกหมายเรียกสามีเนี่ยนะของผู้เสียหายเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไปส่วนในทางคดีอนาจารนะครับที่กระทำกับเด็กเนี่ยนะครับอันนี้ทางตำรวจก็ต้องขออย่างนี้ครับว่าขอให้มีการประสานกับสหวิชาชีพก่อนนะครับเพื่อที่จะทำการร่วมกันในการสอบสวนนะครับและก็จะมีการส่งเด็กเนี่ยไปตรวจร่างกายด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะดำเนินการนะครับในการแจ้งข้อหากับผู้กระทำผิดต่อไปนี่แหละครับท่านผู้ชมครับบางทีเนี่ยนะรักกันชอบกันนะพออยู่กันไปอยู่กันมานี่คบหากันมา2ปีส่วนนางสาวเอเนี่ยตนเองก็ยอมรับว่าตนเองเนี่ยมีลูกติดนะครับเป็นสุภาพสตรี2คนนะครับอายุ9ขวบกับ12ขวบนะครับพอมาอยู่บ้านหลังนี้ก็จะถูกสามีของตัวเองเนี่ยมักจะล่วงละเมิดนะครับหรือว่าทำอนาจารเนี่ยกับเด็กหญิงด้วยการเอามือเนี่ยไปลูบที่บริเวณขาของน้องทั้งสองคนนะครับส่วนแม่เนี่ยก็จะถูกทำร้ายร่างกายนะครับถูกทุบตีเนี่ยเป็นประจำและก็ทั้งล่าสุดนี่บอกว่าทนไม่ไหวจริงๆเพราะว่าขณะที่นั่งซ้อนรถจักรยานยนต์มานะครับในบริเวณถนนรามอินทราเนี่ยก็ถูกสามีเนี่ยฟันศอกนะครับเข้าที่บริเวณใบหน้าตนเองก็เลยเอามือตบมาที่ท้ายทอยของสามีนะครับก็เลยทำให้รถล้มนะพอมาแจ้งความสามีก็ยังตามมาลาวีถึงโรงพักนะครับก็เลยทำให้ เหตุการณ์นี้นางปวีณานะครับก็ต้องเดินทางมานะครับด้วยตนเองและก็ให้แยกคู่กรณีทั้งสองออกมาคนละห้อง แล้วก็ทำการสอบสวนต่อไปนะครับแม่นี่ก็ถือว่ารักกันชอบกันแต่คบกันมา2 ปีแบบนี้ทำร้ายร่างกายบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับผู้หญิงก็พยายามจะขออย่าขาดกันเลยทีเดียวครับ